ถ้าชอบช่องเขาอย่ากดข้ามโฆษณาเขานะเขาจะได้มีตังค์ไปซื้อมังงะมาอ่านให้เพื่อนฟังต่อเด้อรักนะจุ๊บจุ๊บ ท่านอ๋องแย่ไม่ได้ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อะ เอ๊ะ ฉากนี้ไม่ใช่พระเอกสบตากับนางเอกแล้วจูบงั้นเหรอ ไม่ได้หยุดเลยนะหลินฮั่น เออไม่เจ็บแล้ว เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าองค์หญิงตางหยานพันแผลได้น่ารักแบบนี้ เอ๊ะ เป็นอะไรอะ โกรธอะไรอีก อะ จะผูกโบยังไงวะ เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม เออแบบนี้ก็สวยแล้วล่ะไม่ต้องทำใหม่หรอก <laughs> ไม่ ฉันจะทำใหม่ วันนี้ต้องทำให้ได้ แล้วจะแกะมันยังไงเล่ามาซะแน่นเชียวเอามาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ เฮ้ยทำไมเอาแต่ใจอย่างนี้เนี่ยบริงบริง สวยงาม โอ้จะทำได้ก็ทำได้ดีนี่ ว้าวองค์ชายที่สุดยอดไปเลยไม่มีใครเลิศเลย perfect เท่าท่านอีกแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมขอรับ เลิศเลย มาใช้กับผู้หญิงนี่นะ เออพอเธอขอร้อง ขอบใจที่ท่านช่วยทำแผลให้ข้า ข้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวพักผ่อนก่อนนะ เตียงเจ้าอยู่ตรงนี้ จะไปไหน อะ ข้า อะ เอ๊ะ ตึกตักตึกตักตึกตัก เจ้ากำลังอ่อยข้านั้นเหรอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะข้าข้าข้าไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย อะ เอ๊ะเอ๊ะ แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรกันล่ะ เอ๊ะข้าข้าข้าไม่ได้ตั้งใจ ท่านอ๋องแย่ไม่ได้ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ้ากำลังอ่อยข้านั้นเหรอ เออข้าข้าไม่ได้ตั้งใจ ก๊อกก๊อกก๊อก องค์ชายมีสารจากในวังมาขอรับ เข้ามา เออ โม่หรานท่านน่ารักจริงๆขอบคุณมากที่มาช่วยข้าทันเวลาพอดี ลินฮั่นเจ้านี่มันเลวนะรู้ทั้งรู้ว่าองค์ชายมีอูฮูหยินอยู่แล้ว ยังจะหน้าเย็นด้านมาแย่งองค์ชายอีก ฮัลโหลข้าอยู่นี่ไม่สนใจข้าเลยเหรอ เพราะเจ้าคนเดียวทำให้องค์ชายต้องไล่ข้าออกไป ปึ้ง วันมะรืนเป็นวันเกิดของนางสนม ฝ่าบาททรงมีรับสั่งให้จัดงานเลี้ยงขึ้น อูว่าไงนะ น้ำท่วมที่เจียงหนาน ยังไม่ได้หารือกันเลย ฝ่าบาทจะไม่หารือแล้วหรือ ทำไมถึงจัดงานเลี้ยงด้วย ทำไมทรงเลื่อนการประชุม แล้วทำไมถึงจัดงานเลี้ยงนางสนมของตัวเองแทนนะ ก็เพราะฝ่าบาทไม่กล้าขัดใจนางสนมผู้นี้ยังไงล่ะ มีคำสั่งออกมาแบบนี้ พวกเราจะทำอะไรได้ วันมะรืนเจ้าต้องไปร่วมงานกับข้า ฮะ องครักษ์เข้าวังได้ด้วยเหรอ ไม่ใช่ในฐานะองครักษ์ แต่เป็นในฐานะฮูหยินของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้านี่ สนุกกันให้เต็มที่เลยนะ ข้าเตรียมดอกไม้ไฟจุดให้นางสนมของข้าแล้ว ขอพระทัยพะยะค่ะฝ่าบาท ขอพระทัยเพคะ ชาวบ้านร้องเรียนเรื่องน้ำท่วมแต่ฝ่าบาท ทำไมพระองค์ถึงไม่สนใจกันนะ ชาวบ้านกำลังตกทุกข์ได้ยาก แต่ราชารื่นรมกับนางสนมตัวเอง แบบนี้จะปกครองบ้านเมืองได้ยังไงกัน เฮ้ย ระวังความพูดเจ้าด้วย เรื่องเจียนหนานข้าไปจัดการแล้วล่ะ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง จัดการแล้ว อืม เขาเป็นห่วงชาวบ้านมากกว่าจักรพรรดิด้วยซ้ำ แววตามุ่งมั่นขององค์ชาย คงจะเป็นที่พึ่งพิงให้กับราษฎรได้ในยามนี้ <laughs> ถ้าเจ้ามองข้าอยู่แบบนี้ จะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะ อะ วิดวิวหวานกันจริงๆเลยนะ อะไรกันเนี่ย เอ่ออืมข้าแค่แอบมองไม่ได้คิดอะไรซะหน่อยอะ แค่นี้ก็ไม่ได้ได้ไงฮะ เจ้าคงยังไม่เคยเห็นดอกไม้ไฟสินะ เดี๋ยวข้าจะ ฮั่น ฮิองค์หญิงตังหยาน ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ข้างนอกจะจุดพลุดอกไม้ไฟกันแล้ว เรารีบไปดูกันเถิดจ้า ไปสิเพคะ ได้ยินมาว่าไม่เพียงแต่ดอกไม้ไฟนะ ยังมีการละเล่นอย่างอื่นอีก ว้าว น่าสนุกจัง <laughs> ไปกันเถอะ เอ๊ะ ทำไมข้ารู้สึกหนาวๆนะ องค์ชายภูเขาน้ำแข็งอันติ่ง ว่าแต่องค์ชายจะไปดูกับพวกเราไหมเพคะ อะ งั้นก็ อุ๊ยลืมไปว่าองค์ชายไม่ชอบอะไรแบบนี้ ช่างมันเถอะ ถือว่าไม่ได้ถามแล้วกันเจ้าค่ะ มันไร้สาระข้าไม่ชอบดู ท่าทางเหมือนงอนเมียจะให้เมียสนใจ ชิเราไปกันเถอะค่ะ ทำหน้าแบบนั้น ใครจะอยากให้ไปดูด้วยกัน จะชอบคนเย็นชาอย่างเขาไปได้ยังไงอะใครชอบเขากัน ไม่มีทางอีกอย่าง ตอนนั้นท่านก็ชอบเขาไม่ใช่หรอ เอ๊ะ ตอนนั้นข้ายังเด็กนะไม่รู้เรื่องอะไร แต่ตอนนี้ข้ามีผู้ชายที่ชอบแล้วล่ะ เขาเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนและนุ่มนวล ดีเลยเพคะตอนนี้หนุ่มที่เมืองเรามีแต่คนนิสัยอ่อนโยนและนุ่มนวลละมุนทั้งนั้นเลย ถ้าชอบก็จัดเลยข้าเชียร์เจ้านะ เด็กหนุ่มผู้อบอุ่นและอ่อนโยนเนี่ยเหรอ เอ๊ะทำไมข้ารู้สึกว่าเราเดินมาไกลกันมากแล้วนะ ไม่ต้องห่วง ในวังนี้ข้ารู้ทางนะ ข้างหน้ามีบ่อน้ำเล็กๆอยู่นะ ได้ยินมาว่ามีนางสนมของจักรพรรดิองค์ก่อนได้คลอดลูกชายไว้ที่นี่ แล้วก็ถูกนางสนมอีกคนนึงโยนทิ้งลงบ่อน้ำนี้ สองคนแม่ลูกแม้แต่เงาก็หาไม่เจอ อ๋อ นี่นี่ แม่นาง ข้าอยากได้ลูก ว่าไงนะ เออเออเออช่วยข้าหน่อยสิ เออตั้งแต่เล็กจนโตข้าไม่ชอบช่วยเหลือผู้คนด้วยความจริงใจแต่เรื่องนี้ เจ้าไม่ต้องให้ข้าช่วยดีกว่านะ เป็นอะไรไป ข้าหมายถึงข้าอยากได้ลูกขนไก่ตรงนั้นน่ะ อ๋ออ๋อ น่าอายจริงๆคงไม่มีใครเห็นใช่ไหมเนี่ย ฮิ พวกเราเห็นกันหมดแล้ว อิอิ เอ๊ะนั่นไม่ใช่ องค์ชายสิบหกหรอกเหรอ เจ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียว นางรับใช้ไปไหน เออข้าบอกพวกนางแล้วเลยไล่พวกนางไปแล้วล่ะ องค์ชายสิบหก องค์ชายที่ฝ่าบาททรงโปรดปรานมากที่สุด อยากได้ลูกขนไก่ใช่ไหม เดี๋ยวข้าช่วย อึ๊บ อีกหน่อยท่านพาข้ามาเตะลูกขนไก่หน่อยได้ไหม เราจะได้มาเตะแข่งกัน แข่งกันยังไงล่ะ องค์หญิงหายไปไหน เมื่อกี้ยังเดินอยู่แถวนี้อยู่เลย เฮ้ข้าหยิบได้แล้ว อ่ะ นี่ไง <laughs> หรือว่านางจะเป็น ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เออรับนะ ว้าว ท่านเตะได้เก่งจริงๆเลยอะ มา งั้นเรามาแข่งกันดู โม่สวงฮั่น หลิงฮั่น <laughs> หลินฮั่น ฮะ เออ คุณชายหลินมาที่นี่เหรอ คุณชายหลินมาเขาอยู่ไหนกันน่ะ เอะ ฮั่นจะเป็นอะไรไป อ้าว ใช่เจ้าจริงๆด้วย ฮ่าฮ่า ช่างสนุกจริงๆเลยคู่หมั้นขององค์ชายอันติงก็คือ คุณชายสาม ของท่านแม่ทัพนี่เอง คู่มั่น คุณชายสาม แม่นางใต้เท้าผู้นี้จะมาเตะลูกขนไก่กับเรางั้นเหรอ ท่านพูดเรื่องอะไรน่ะข้าไม่เข้าใจ องค์หญิงยังจำทหารองครักษ์ที่ช่วยท่านตอนตกม้าได้ไหมคะ เขาคนนั้นก็คือหลินฮั่น มันคือเรื่องจริงใช่ไหม เออ ถ้าองค์หญิงไม่เชื่อหม่อมฉันจะพิสูจน์ให้พระองค์ดูเองเพคะ ปล่อยข้านะ พูดมาสิ ทำไมต้องปกปิดตัวตนของเจ้าด้วย เจ้าปิดบังความลับอะไรไว้ ยังไม่พูดมาอีก อะ ปึก อะอะ อะไรกัน กล้าดียังไงถึงมาแตะคนของข้า หน่องแย่ไม่ได้ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กล้าดียังไงมาแตะคนของข้า ประโยคนี้มันคุ้นหูจริงๆ ครั้งก่อนทหารองครักษ์ ครั้งนี้มาเป็นคู่มั่น ไม่รู้ว่าสองคนนี้ มีอะไรสำคัญกับองค์ชายมากเพียงใด หรือบางทีอาจจะเป็นคนคนเดียวกัน <laughs> ใต้เท้าหลิวท่านเป็นโรคอะไรหรือเปล่าในฐานะที่เป็นขุนนาง แต่ท่านสรุปโดยไม่มีหลักฐานเช่นนี้หรอกครับ องค์ชายคงอยากเป็นเหมือนสุภาษิต ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรอกนะพะยะค่ะ นางเป็นใครกันแน่เดี๋ยวเราคงได้รู้กัน เอ่อ คนของข้า ท่านจะมาตรวจสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงกัน แม้แต่พระราชโองการของฝ่าบาทก็ยังไม่มี คงดูถูกคู่หมั้นของข้าไปด้วยละมั้ง ท่านกล้าดียังไง เรากลับกันเถอะ แล้วท่านจะได้เห็นดีกัน พวกท่านต้องโดนลงโทษฐานหลอกลวงเรา แล้วยังกล้าหลอกลวงฝ่าบาทอีก หลอกลวงข้างั้นเหรอ พูดออกมาสิ ท่านพ่อ องค์ชายมานี่ วันนี้ เป็นวันดี พวกเจ้าทะเลาะอะไรกัน ฝ่าบาท คู่หมั้นขององค์ชายอันติ้งข้าสงสัยว่านางเป็นคนหลอกลวงพะยะค่ะ แม่นางม่อซวงฮั่นไม่ใช่หญิงสาวธรรมดา แต่นางคือหลินฮั่นหมายความว่ายังไง ตัวตนที่แท้จริงของนาง ข้าให้คนไปตรวจสอบดูแล้ว หรือว่าเฉินชิวจะโกหกข้าฝ่าบาทเอ่อเดี๋ยวก่อน ข้าอยากฟังใต้เท้าหลิวพูดก่อน สามวันก่อนที่นอกเมืองพวกเราไปขี่ม้ากันที่นั่น หลินฮั่นเป็นทหารขององค์ชาย ที่มาช่วยองค์หญิงตางหยางและเกิดบาดแผลที่ไหล่ซ้าย แต่ว่าเมื่อกี้กระหม่อมเห็นแม่นางม่อซวงฮั่นมีแผลเช่นเดียวกันกับทหารองครักษ์หลินฮั่น บาดเจ็บที่เดียวกันเช่นนี้ คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆวันนั้นองค์หญิงตางหยางอยู่ด้วยหรือใต้เท้าหลิวพูดเรื่องจริงใช่ไหม เออเออคือ องค์ชายอันติ้งเจ้ามีเรื่องอะไรจะอธิบายไหมฝ่าบาทแผลของนางเกิดจากสองสามวันก่อนนางฝึกซ้อมกับหม่อมฉันพะยะค่ะ อาจมีแผลที่เดียวกัน มันไม่ใช่เรื่องแปลกฝ่าบาท แค่ฟังจะเชื่อได้อย่างไรต้องเห็นกับตาสิพะยะค่ะ ทำไมไม่เรียกนางรับใช้มาถอดเสื้อแม่นางม่อซวงฮั่นเพื่อพิสูจน์กันไปเลย เรื่องจริงหรือไม่ เดี๋ยวก็รู้ ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ใต้เท้าหลิวเจ้าจะพิสูจน์ยังไง ง่ายมากพะยะค่ะ ตรวจสอบตามหลักฐานของหม่อมฉัน พิสูจน์ว่านางคือผู้ชาย ลินฮั่นเป็นชายม่อซวงฮั่นต้องเป็นชายแน่นอนพะยะค่ะ สายตาอันมั่นใจ <laughs> ร่างกายของนางเป็นหลักฐานพะยะค่ะ ได้โปรดฝ่าบาท มีพระราชโองการ ตรวจร่างกายนางด้วยพะยะค่ะ ข้าเห็นด้วยกับเจ้า ให้สาวรับใช้พานางไปที่ตำหนักตรวจ และตรวจร่างกายนางซะ <laughs> ลินฮั่น องค์ชายอันติง พวกแกไม่รอดแน่ ดูสิ ว่าพวกท่านจะอธิบายกับฝ่าบาทยังไง หม่อมฉันมีนามว่า หลงแม่นางเชิญทางนี้ค่ะ หลง แม่นางหลง ไม่มีใครเล็ดลอดจากสายตาข้าน้อยไปได้ สายตาน่ากลัวมาก อย่าบอกนะว่านางมี เข็มติดตัวไว้ทรมานผู้อื่นน่ะ นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่ อีบอย ลินฮั่นจะเริ่มกลัวแล้วสินะ ครั้งนี้ยังไงข้าก็ชนะ เดี๋ยวก่อน องค์ชายอันติ้งไม่พอใจอะไรเกี่ยวกับคำสั่งของข้านั้นหรอ อย่านะ หม่อมฉันนี่บังอาจขัดคำสั่งฝ่าบาท แต่ใต้เท้าหลิวบังอาจ ขอการเปิดเสื้อจากคู่หมั้นของข้า หม่อมฉันคิดว่ามันไม่สมควร ที่ทำให้นางเสื่อมเสียเกียรติ หากการพิสูจน์ของท่านผิดจริงๆแล้วก็ คู่หมั้นของข้า ที่ต้องตรวจสอบเรื่องที่อับอายเช่นนี้ มันจะไม่ยุติธรรมกับนางยิ่งนัก ท่านจะทำยังไง ท-ทำไมองค์ชายถึงมั่นใจว่านางไม่ใช่ผู้ชาย หรือว่าข้าจะคิดผิดไปจริงๆ องค์ชายอันติงก็พูดถูก หากไม่เป็นจริงอย่างที่ใต้เท้าหลิวพูด ข้าจะช่วยทวงความยุติธรรมให้อย่างแน่นอน จัดการซะ สิบห้านาทีผ่านไปเป็นยังไงบ้าง ฝ่าบาท แม่นางโม่สงฮั่นเป็นหญิงสาวเพคะ ว่าไงนะ เป็นไปไม่ได้ เอ้า ก็ข้าเป็นผู้หญิงจะให้เป็นผู้ชายได้ยังไง ยี่ แม่นางหลงใจดีกว่าที่ข้าคิดไว้ ใต้เท้าหลิวที่ตาบอดจริงๆ มาพูดสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงว่าเจ้าเป็นผู้ชาย ใช่เจ้าค่ะ เขาคงไม่ชอบข้าหรอกมั้งคะ ข้าจะบอกอะไรให้นะ เขาน่ะ การนินทาผู้อื่นสร้างมิตรภาพให้กับพวกเรา อันติงข้าพูดเจ้าเจ้าสองคนผิดไปจริงๆ เรื่องนี้ค่อนข้างตลกร้ายนะคะ คือแบบยังไงอะ ศัตรูหัวใจของพระเอก เป็นผู้หญิง ส่วนศัตรูหัวใจของนางเอก เป็นผู้ชาย อะไรเนี่ย ส่วนไอคนนั้นน่ะหน้าแตกไปเลย <laughs> โคตรฮา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ